สวัสดีครับผม สวัสดีทุกท่านเป็นประจำเช่นเคยนะครับพบกับเขียว Korat Bonsai Farm Kbf นะครับ วันนี้เป็น CEO <laughs> หรูไหมพี่น้อง วันนี้เป็น CEO นะ คือขยายสวนที่ 4 สวนที่ 4 สวนบอนไซสวนวัตถุดิบบอนไซนะพี่น้องนะ สวนแรกอยู่ที่บ้านผมสวน 2อยู่เสิงสางบ้านแม่ยายสวน 3อยู่หลังบ้านแม่ผม อันนี้เป็นที่เช่านะพี่น้อง อันนี้ก็ได้ เพื่อนๆของลูกชายมาช่วย เพราะว่าตัวเองก็ไม่ไหวละเฒ่าแล้ว ขุดวันละ300ต้นนะ300หลุมมาปลูก คราวนี้เรามาดูวิธีการปลูกวิธีการทำสวนบอนไซของชาวบอนไซวัตถุดิบบอนไซกัน ปีนี้ผมเน้นทำ เพรมน่าก่อน เพราะว่าที่ผืนนี้นะอยู่ๆก็นาก็ให้เช่านะครับ ก็เลยไม่ได้เตรียมไม้พันธุ์อื่นเอาไว้ คือพวกโมกหนูลาผู้ในพล ไม้อื่นๆ ผมขนไปลงที่สวนเสริงสาง แล้วส่วนหนึ่งก็แบ่งขาย เพราะว่าตอนนั้นไม่มีที่ที่จะปลูก ก็เลยทำการขนไปปลูกบ้านแม่ยายที่สวนสองเสริงสาง แล้วก็แบ่งขาย อันนี้มันเหลือเฉพาะเพรมน่า ปีนี้ ชุดแรกก็เลยจะเอาเพรมน่าก่อน ก็จะทำเป็นไม้จิ๋วไม้รากโยงไม้รากบีท นี่ส่วนที่เห็นเนี่ยด้านหลังเนี่ยคือผมกับลูกชายได้ปลูกไปก่อนเรื่องประมาณ1,000กว่าต้น1,000กว่าต้นนะที่ปลูกอ่ะ ตอนนี้มันยังเหลืออีกประมาณ 2,000 <laughs> ก็เลยได้เพื่อนๆของลูกชายมา ช่วยปลูกช่วยทำมา จ้างแหละพี่น้อง เพราะว่าให้เด็กน้อยมีรายได้ช่วงวันหยุดกัน ก็จ่ายค่าแรงเลี้ยงข้าวกลางวันกัน เดี๋ยวมาดูการปลูกเย็นเยอะ เห็นนะครับ เนี่ย เป็นเพมหน้าเพมน่ารากบีทเพมน่ารากโยง อันนี้ผมจะปลูกทีหน่อย ก็จะเหลือช่องว่างสำหรับทางเดินตกหลุมเองละ เราก็จะปลูกสำหรับคนไหนที่สนใจวิถีชีวิตชาวสวนบอนไซก็ต้องรู้นิสัยไม้นะครับ อย่าง ถ้าต้องการไม้โตเร็วให้แข็งแรงแล้วก็ ไม่ใหญ่ ไม่สูงต้องปลูกห่างนะให้ดีนะเมตรคูณเมตร ถ้าจะเอาไม้ขนาดใหญ่ไม้แบบว่า มาตรฐาน แต่ของผมเนี่ยทำเป็นไม้จิ๋ว6 เดือนได้ขายก็จะเน้นปลูกถี่ ผมจะใช้วิธีเหมือนเขาปลูกยูคา คือปลูก เนี่ยประมาณคืบนิดๆก็ฟุตนึงอะพี่น้องปลูกประมาณ1 ฟุต เรานี่ผมก็จะให้เนี่ยหนุ่มๆเข้ามาปลูก ก็จะเหลือกลายเป็น คืบ เหลือแค่คืบเดียวเพื่ออะไร อันนี้ผมก็จะทำเป็นไม้รากโยงนะที่ในถุงเนี่ย เมื่อถึงเวลาเราก็ เอาถุงออกเราจะได้ไม้รากโยง โอ้ยขายวิชาหากินหมดเลยพี่น้องเลย คราวนี้ เมื่อเราได้รากโยงแล้วเวลาเราจะขาย เราก็จะทำการ ขุดขึ้น ต้นเว้นต้นมันก็จะเหลือเป็น ฟุตหนึ่งแล้วเมื่อชุดต่อไปเราก็จะขุดมันก็จะเหลือ เมตรคูณเมตรไอ้ส่วนที่เหลือต่อไปเนี่ย มันก็จะเลยได้เป็นไม้ไส้ใหญ่ไม้ขนาดใหญ่ เมื่อขุดไปแล้วได้ขนาดใหญ่แล้ว ก็จะได้ไม้ ซึ่ง ต่อไปนี้ผมก็จะไปตอนพวกผู้ในพลพวกหลินซานพวกอะไรเนี่ยมาลงสลับ เราก็จะได้มีวัตถุดิบบอนไซปลูก ขายจำหน่ายให้พี่น้องชาวบอนไซ กันได้แบบเยอะ แล้วก็ตลอดปี คือตอนนั้นผมประสบปัญหาเรื่องว่าไปวางไม้ที่สวนบ้านแม่ผมนะน้ำมันท่วม น้ำท่วมก็เลยต้องย้ายมาสวนนี้นี่พื้นที่2 งาน เนี่ยอันนี้เพิ่งปลูก นี่ชำไว้นานแล้วนะพี่น้องนะ เนี่ย เราก็จะปลูก อันนู้นหนุ่มๆเขาก็ กำลังปลูกกันอยู่ กี่แถววะเนี่ย ไม่ได้นับก็ประมาณ1,000 กว่าต้นอ่ะปลูก เดี๋ยวไปดู อันนี้ มะพร้าวบอนไซที่กำลังทำ ประมาณ500 ต้น ส่วนนี้ก็จะปลูกเพมหน้าเหมือนกัน แต่เป็นเพมหน้าแบบ ยังเปิดเผยไม่ได้นะเป็นข้อมูลความลับทางธุรกิจ <laughs> คือต้องมีสินค้าออกก่อนไม่งั้นเดี๋ยวโดนก๊อป นี่เป็นมะพร้าวบอนไซที่เตรียมทำ ก็ราคาหลักร้อยถึงพัน ตามฟอร์มความสวยของไม้นะ ต่อต้นนะพี่น้องนะ เราก็จะนี่มีประมาณ500-600 ต้นอ่ะที่ผมไปทำการขุดมาเหมามา ส่วนโซนทางนู้นที่เหลือ ด้านนู้นผมก็จะปลูกพวก ต้นอะไรล่ะ เอาลืมชื่อเฉยเลยพี่น้องเลย หมากเมเปิ้ล ปลูกหมากเมเปิ้ลด้านนู้นจะปลูกหมากเมเปิ้ลเดี๋ยวไปดู นี่นะครับโซนนี้ จะปลูกพวกหมากเมเปิ้ลพวกไม้ที่ลงดินทำขนาดใหญ่เพราะว่า มันจะเป็นร่องของมะนาว ซึ่งเป็นเจ้าของที่เขาปลูกไว้มีมะนาวมีน้อยหน่าอะไรเนี่ย ก็เดี๋ยวผมจะหามาปลูกทดแทนในต้นที่ตายพวกมะนาวอันนี้ช่องว่างมันเนี่ยผมก็จะปลูกพวกไม้ ที่มัน ใหญ่แข่งกับมะนาวได้แล้วก็โตเร็ว ก็จะเป็นพวกหมากเมเปิ้ล แล้วก็อะไรล่ะพวกโมกไม้ตระกูลโมก เนี่ย นี่ก็ทีมงานกำลังทำ นี่คือมะพร้าวนะ สวน Korat Bonsai Farm Kbf คนไหนสนใจสินค้าก็ทักหาแม่ค้านะครับเพราะว่า ผมคนสวน เดี๋ยวไปดูไม้ที่บอกว่าเฮ้ยจริงไม่เขียวคีโมเปล่าว่า เป็นพันสองพันเลยเดี๋ยวไปดูกันที่เพาะไว้ นี่นะครับเป็นสวน แรกของผมอยู่บ้านผมนี่แหละแต่ว่ามันแยกโซน อันนี้เป็นโซนที่เพาะ นี่จะเห็นว่าเป็นเพมหน้านะเนี่ยไปแล้วสองแถวนะพี่น้องนะ เนี่ยนี่แถวที่ลูกชายยกไปเนี่ยยกไปแล้วแถวหนึ่ง แล้วก็แถวเนี้ยยกไปแล้วแถวหนึ่งที่ปลูกเองนะนี่ส่วนที่เหลือ อยู่แถวหนึ่งเนี่ย ก็ถึงนู่นนะพี่น้อง ตอนนี้ผมก็จะได้มีที่สำหรับวางบอนไซ คือแปลงตรงนี้ผมจะเปลี่ยนจาก ที่เพาะชำ อันนี้ผมทำการ บีดรากทำการทำทรงไม้คร่าวๆไว้แล้วนะพวกเนี้ยแล้วก็ไปทำการปลูกให้เด็กๆเขาปลูกกัน นี่หลินซานก็เป็นหลินซานกิ่งตอน นี่โซนนี้เมื่อเอาไม้ออกแล้วผมก็จะวางไม้โครงสร้างเวลา คุณลูกค้ามาเนี่ยจะวางไม้ซึ่งจะไปขุดมาจากสวน ที่เสริงสางบ้านแม่ยาย สวนสอง เนี่ยจะเป็นพวกเพมหน้าโซนนี้จะวางเป็นไม้โครงสร้าง เนี่ย เราจะว่าเขียวขี้โม่นะว่านู่นเอ้ยมันจะถึงพันไหมอันนู่นนะวางเบียดกันนะพี่น้องนะ เพมหน้าน่ะนั่นประมาณพันกว่า <laughs> เราไปดูอีกโซนหนึ่ง อันนี้ไม่เกี่ยวแต่อยากอวดเป็นมะพร้าวที่จะทำมะพร้าวบอนไซอันนี้วัตถุดิบเพาะเอง เนี่ย <laughs> นี่นะครับเป็นอีกหนึ่งโซน ถ้าคนไหนเคยมาบ้านผมนะจะเห็นว่ามันจะถูกกั้นถูกล้อม มีไม้อะไรอันนี้เป็นโซนที่ผมเพาะเทียนทะเลขายตอนนี้หมดโซนนี้เมื่อเอาไม้ออกผมจะทำการเพาะเทียนทะเลรุ่นใหม่ แล้วก็จะทำการวาง เขาเรียกว่าอะไรล่ะ ไม้โครงสร้างพวกตะโก ที่ขุดมาพวกอะไรคือ ตอนนี้มันรกมากที่เห็นกั้นสแลนอ้อมเนี่ยคือ ด้วยความที่เป็นเพาะเทียนแล้วก็เป็น โซนช้ำกิ่งอันนี้ยังไม่บอกทรงนะเนี่ยเทมหน้าพวกเนี้ย ยังไม่บอกทรง <laughs> เดี๋ยวติดตามดูกันพี่น้องเนี่ยพวกนี้จะเอาไปปลูกเหมือนกัน ช่องว่างที่เหลือที่ผม เว้นช่องว่างเอาไว้ที่ยังไม่ได้ทำการปลูกอันนี้มีทรงแยก เลยต้องแยกโซนโซนนี้เดี๋ยวพอเอาของออกแล้วเราก็จะทำการ เก็บสแลนเก็บอะไรออกมาทำการวางไม้ไว้ให้คุณลูกค้าเลือก ไว้ให้เพื่อนๆเลือก นี่ มะพร้าวต้นเบลเลอร์เลยพี่น้องเอ้ย ยกกันทีนี่ปวดหลังตึ๊บเนี่ย เนี่ยเป็นไม้ที่ผมขุดมาจากสวนเสิงสาง สวนสองเสิงสาง ข้อดีของมันคือการที่ไม้อยู่ไกลบ้านนะพี่น้องนะไม้มันโต โตเร็ว เพราะว่านานๆครั้งเราไปไงถ้าอยู่ใกล้บ้านใกล้เราอะเราเห็นทุกวัน มันไม่โต แต่ข้อเสียคือมันคุมฟอร์มไม่ได้เพราะว่าบางครั้ง2 เดือน3 เดือนเดือนหนึ่งเราไปครั้งหนึ่งเนี่ยมันทำให้ไม้รูทฟอร์มที่เราอยากจะสร้างอันนี้เป็นข้าวตอกพะลวงกลุ่มกอที่ปลูกอยู่บ้านแม่ยายนะ เนี่ยผมก็ขนไปลงบ้านแม่ยายประมาณ ทุกอย่างนะข้าวตอกพะลวงเพมหน้าโมกอะไรเนี่ยประมาณ 2,000 ต้น เนี่ยก็จะทำการปลูก โว้ ทีมงานพลังหนุ่มเขาทำงานเร็วนะพี่น้องนะไปเร็วมากเลยถึงนู่นแล้วสุดแถวแล้ว นี่ ทำการปลูกสาธยายให้ฟังแล้วดูแล้ว เอาละครับพี่น้องสำหรับคลิปนี้นะ ขี่โม้ขี่คุยกันประมาณนี้ก่อน <laughs> ทำสัก2 คลิป <laughs> เดี๋ยวไม่มีคลิปลงเนาะ เดี๋ยว เรื่องการปลูกแบบไหนอะไรยังไงเดี๋ยวผม ไป คิด วิธีคำพูดมาบอกแล้วกัน คืออยากนำเสนอ แต่ว่าถ้ามันลงรายละเอียดเยอะอะมันยาว เราวันนี้ถ้าท่านใดนะสงสัยตรงไหนอะไรยังไงก็ถ้าไหนบอกได้ผมก็บอกนะ <laughs> นะก็นี่ก็ดูการปลูกกันไปก่อนเนี่ยมันก็ไม่มีอะไรมากเขาปลูกธรรมดานะพี่น้องเดี๋ยวคลิปต่อไปเรามาดูกัน ว่าปลูกแบบไหนอะไรไงคลิปนี้ก็เหมือนเดิมครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ช่องเล็กๆสวนเล็กๆแห่งนี้ต่อไปนะครับกับเขียว Korat Bonsai Farm ส่วนที่ 4เดี๋ยวเรามาดู หลังการปลูกเสร็จก่อนแล้วเราผมจะมาอธิบาย ขั้นตอนวิธีการอะไรสาเหตุเหตุผลในการปลูกไม้ทำไมถึงปลูกแบบไหนปลูกอะไรอย่างนี้ได้แบบไหนเดี๋ยวเราจะมาดูกันในคลิปต่อไปนะครับ